ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูน้องสงกรานต์ เล่น ม้านะครับนะเล่นม้า เนี่ยของชอบนะครับของชอบ วันนี้ช่องของเราก็ได้เปลี่ยนนะครับจาก พลายขวัญเมืองแม่มาลัยทอง เปลี่ยนมาเป็น พลายสงกรานต์ Elephant World นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เล่นเล่นไป เอาแย่งแน่แย่งแน่เร็วมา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 ให้ตาเล่นก่อนได้มาให้ตาเล่นด้วยมา มาดูดิครับ ไม่ยอมนะครับ ขานี่กอดไว้เลยนะครับ ขานี่กอดไว้เลย ครับขากอดไว้เลย เอาเล่นแล้ว นี่นะของชอบแท้นะครับนี่ บักสงกรานต์หน่อยบักตีเล็ก ของมักนี่นั่งคอมนี่คือของมักเลยแหละครับ เอาเบิ่งดูเบิ่งดูเออเบิ่งดูเบิ่งดูครับดูขาดูขาครับดูขาเอา เบิ่งดูเบิ่งขาครับเบิ่งขา เบิ่งดูเบิ่งดูครับเบิ่งดู โอ้โอ้ <laughs> เนี่ยครับมาเบิ่งดูครับเบิ่งดู นี่ครับของมักคักเลยของนี่ ปักตีหน่อย ภาษาลาวเขาว่าตีน้อย ภาษาไทยเขาว่าตีเล็ก วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เอาเอาเข้าไป ใส่เอาบอลมาเล่นอยู่เบิ่งมักบ่บอลนั่นก็ได้ ได้แนวนี้สิมักบอลบ่ เอาเสริมบอลเบิ่งนี่เอาเล่นบ่บอลก็ได้ โอ้มักเล่นด้วยโอ้ทั้งขาเลยครับทั้งบอลทั้งอย่างเลยถีบโอ้ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ มักทั้งสองอย่างเลยครับทั้งบอลทั้งม้า โอ้ มันจะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้ โอ้ ความรุนแรงกันโอ้ ความรุนแรงเลยโอ้โหสุดยอดเลย มาแบบความมั่นใจเลยนะครับ โอ้ ไปติดแอคอยู่พุ่นแล้ว ยังกังวลอยู่ครับยังย่านอยู่กังวลอยู่ เอาจังไดดีเนาะ ทำใจเจ้าของเอาจังไดดีโอ้ยมาหาตาเลย โยนได้เบิ่งต้องโยนได้เบิ่ง มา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  ของผู้ใดเนี่ยมามามา มาของผู้ใดเนี่ยมามามา โอ้นอนทับเลยครับ นอนเป็นหมอนเลยครับโอ้ ไปขุดเลยเนี่ยเอ้า โอ้ขยี้เลยครับ นอนทับนอนขยี้เลยครับเอาเอา เอาเอาเอา เอาเอา เอา เอาเลยครับนี่เอา ประสบการณ์เล่นแล้ว ครับถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณครับ